ครับพอเราเปิดมาใน CapCut นะครับ มันก็ สำหรับคนที่ใช้ CapCut มาเป็นระยะเวลานานก็จะเจอโฆษณาเยอะหน่อยนะครับ แต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ใช้ มันเท่าไหร่ เปิดมาโฆษณาก็จะน้อยหน่อยนะครับเหมือนอย่างของผมเนี่ยก็ใช้เวลาต้อง 19 วินาที 20 วินาทีนะครับ ต้องรอมันก่อน ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะครับ เราต้องมาดูไอ้ตัวข้างบนมันนะครับ โฆษณามันอยู่ในมุมต่างๆมาแล้วก็ปิดไปนะครับ แล้วก็กดเข้ามาก็คือกดเข้ามาหน้าแรกนะครับ แล้วก็ เลือกไอ้ตัว ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับ ซึ่งผมก็โหลดไว้ ตัวนี้เป็นภาพนิ่งนะครับ เป็นภาพขนาด 9:16 มันจะออกมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราไม่เอาด้านหลังมันเราก็ กดแล้วก็ลบข้างล่าง ตัวนี้เราก็ลากได้ แต่ในขณะเดียวกันตัวนี้เป็นแค่ภาพพื้นหลังมันเฉยๆเราต้องเพิ่มวิดีโอที่เราตัดมาแล้วนะครับ ก็คือออกมาข้างล่างแบบนี้ให้มันโล่งๆ แล้วก็กดมาดู option มันข้างล่างนะครับ ที่คำว่า ภาพซ้อนนะครับ ตัวที่ 4 แล้วก็กดเพิ่ม Overlay มาแล้วก็มาดูด้านบนสุดมันจะมีให้เราเลือกอัลบั้ม library วิดีโอและรูปภาพ แน่นอนเราต้องเอาวิดีโอของเรา ในตอนนี้ผมมีวิดีโออยู่ทั้งหมด ประมาณนี้โดยประมาณนะครับ ซึ่งเราต้องการที่จะเพิ่มวิดีโอเข้าไปให้มันอยู่ตรงกลางเราก็เลือกเอานะครับ สมมติว่าผม เลือกเอาในส่วนของ งาน ของ เด็กนักเรียนดูนะครับ ว่าเป็นยังไง สมมติผมกดตัวนี้ กดเข้ามาปุ๊บ วิดีโอก็จะเข้ามานะครับ นี่คือวิดีโอที่ผมตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เป็น 16:9 นะครับ พอสังเกตดูนะครับว่าพอเราเลือกวิดีโอเข้ามามันจะอยู่ ไม่ค่อยกึ่งกลางนะพอดีผมวางไว้ไม่ค่อยตรง แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องมาเลือกเลื่อนมันอยู่ดีนะครับ เพราะว่ามันไม่เต็ม ก็คือเรากดเข้าไปในส่วนวิดีโอข้างล่างนะครับ แล้วเราก็ขยายมัน แล้วก็เลือกเอามาอยู่ตรงกลาง โดยประมาณครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วด้านล่างตรงกลางๆ มันก็จะมีในส่วนของ สอง layer บนสุดที่เป็นสีส้มๆเขียวๆนะครับ ก็คือภาพนิ่งของเราวิดีโอเราจะอยู่ด้านล่างนะครับ ให้เรากดที่ ไฟล์ที่เป็นภาพนิ่งที่เป็นสีส้มๆนะครับ เห็นไหมครับ พอมันเลือกมาปุ๊บมันก็สุดแค่นี้เราต้องมาขยายมันดึงลากด้านหลังออกมาให้มันสุดเต็มวิดีโอของเรา โอเคนะครับ เลยละโอเคนะครับ โดยประมาณนะครับ ให้มันพอดี ปุ๊บ นิดนึง โอเค ก็แค่นี้ครับ ก็ได้ประมาณนี้ เสร็จแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็น ผม ที่ส่งให้ดูเป็นแค่ภาพนิ่งเฉยๆนะครับแต่เราต้องการใส่ข้อความมันก็ได้นะครับใส่ข้อความด้านบนที่เป็นสีเขียวๆด้านบนนะครับ ด้านบนกับด้านล่างเราสามารถใส่ได้เลยนะครับซึ่งเรามาดู option ด้านล่างสุดนะครับกดย้อนกลับไป ให้เลือกตรง ตัว T ที่เป็นคำว่าข้อความกดเข้ามา แล้วก็พิมพ์ข้อความได้เลยว่าเราต้องการพิมพ์ข้อความว่าอะไรสมมติว่าตรงนี้ผมใช้คำว่า ห้องเรียนชุมชนผมก็พิมพ์เข้าไปห้องเรียน ชุมชนแล้วก็ขยาย แล้วก็ลากขึ้นมาอยู่ข้างบนก็ได้นะครับประมาณนี้ แล้วก็ ในส่วนของสไตล์เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราต้องการให้เอาสไตล์แบบไหน รวมไปถึง รูปแบบต่างๆเอฟเฟกต์การเลื่อนเข้า การเคลื่อนไหวต่างๆนะครับเราเลือกได้เลย ผมจะเอาแบบง่ายๆนะครับก็คือแบบอักษรผมจะใช้เป็นแบบอักษรที่เป็นภาษาไทยด้านหลัง ตัวหนาโอเคโดยประมาณนะครับผมเอาคร่าวๆก่อนแล้วก็กดเครื่องหมายถูกไป ซึ่งแน่นอนตัวหนังสือมาปุ๊บมันจะสุดแค่นี้นี่เราก็ลากเข้ามาเหมือนเดิมให้มันสุด ลากเข้าไปให้มัน สุดด้านหลังเหมือนกันก็คือให้มันแสดงโชว์ จนสุด ประมาณนี้ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ด้านล่างของวิดีโอก็เหมือนกัน เราต้องการที่จะให้ มีข้อความอีกวิธีการสำหรับผมง่ายๆครับไม่ต้องมาพิมพ์ใหม่หรืออะไรก็คือแค่ กดตัว ข้อความด้านล่างที่เป็น สีออกสีแสดๆนะครับ กดแตะปุ๊บให้มัน เลือกเสร็จแล้วเราก็มาที่คำว่า คัดลอกนะครับ เลื่อนดูด้านล่างสุดนะครับมีคำว่าทำซ้ำโอเค ทำซ้ำปุ๊บ แน่นอนมันขึ้นมา2อันเราก็ เลือกไอตัวด้านบนสุดที่เป็นข้อความคำว่าห้องเรียนชุมชนกดแช่ไว้แล้วก็ลากลงมาข้างล่าง แล้วเราก็ มาขยับ อะไรก็ได้นะครับแล้วก็พิมพ์ข้อความเข้าไปใหม่ ตัวนี้มันใช้คำว่าห้องเรียนชุมชนผมใช้คำว่า ห้องเรียนชายแดน ลากเข้ามาตรงทำตัวหนังสือให้มันง่ายขึ้นโอเคครับ พอเราเล่นดูนะครับ
วันนี้ได้นำนักเรียน
เราจะใส่โลโก้ใส่อะไรก็ได้หมดนะครับสมมตินะครับ
ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2กับ
เราเลื่อนดูมันก็มีตัวหนังสือข้างบนข้างล่าง ให้มันเต็ม สมมตินะครับ โอเค เราได้แล้วเราก็จะได้ ไฟล์วิดีโอขนาด
วันนี้ได้นำนักเรียน
9:16 ที่มี
ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2กับ
งานที่อยู่ด้านใน ของมันนะครับเสร็จแล้วเราก็
ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4นะครับ
Export ออกมาเหมือนเดิม นะครับก็รอแป๊บหนึ่งอยู่ที่งานวิดีโอของเราจะใช้ความละเอียดหรือว่าความยาวของวิดีโอมากน้อยแค่ไหน ของผมอยู่ประมาณนาที ครึ่งนะครับตัวนี้ก็ใช้เวลาไม่นานนัก นะครับ รอแป๊บนึง ตัวนี้เสร็จแล้วก็กดข้างบนนะครับเสร็จสิ้น ก็แค่นี้นะครับเสร็จแล้วเราก็มาดูที่ ไฟล์แกลเลอรี่ของเรา ครับแกลเลอรี่ก็กล้องถ่ายรูป นะครับตัวแรกเลย เราก็กดฟังได้ นะครับนี่คืองานวิดีโอของเราก็จะได้ขนาด
วันนี้ได้นำนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2กับ
9:16 เรียบร้อยแล้ว
ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4นะครับมา
ก็ประมาณนี้ครับ
ศึกษา